สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าบาปที่อภัยให้ไม่ได้นะครับ อยู่ในบริบทของมัทธิวบทที่ 12 ข้อ 22 ถึง 32 โดยประมาณนะครับ ก็คือฟาริสีมาตำหนิพระเยซูว่าการขับผีออกแบบนี้แสดงว่ามาจากนายผีเบเอลเซบูลนะฮะพระเยซูบอกว่าบาปอื่นอภัยได้นะแต่บาปการดูหมิ่นพระการทำงานพระวิญญาณอภัยให้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราดูในพระวจนะคือพระเยซูมาตายที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปทั้งปวงให้กับเราแต่บาปที่ปฏิเสธพระราชกิจที่ไม้กางเขนนี่แหละหรือปฏิเสธความเป็นพระเจ้าของพระเยซูก็เท่ากับเป็นปฏิปักษ์ต่อความเชื่อก็คือใจเขาจะแข็งกระด้างเมื่อใจแข็งกระด้างก็คือว่าอภัยให้ไม่ได้นั่นเองนะครับ บริบทนี้เราเห็นฟาริสีปฏิเสธความเป็นพระเจ้าของพระเยซูและยังกล่าวหาด้วยนะว่าพระเยซูนั้นมาจากมารอย่างแน่นอน ความจริงเขาเห็นสิ่งที่พระเยซูคือขับผีออกแสดงว่าอะไรแสดงว่าพระเจ้ากับผีนี่ อยู่เป็นศัตรูกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูมาขับผีแสดงว่าพระองค์นั้นเหนือกว่าผีไม่ได้อยู่ในอาณาจักรของผีพูดง่ายเถอะและพระเยซูก็เปรียบเทียบว่าถ้าครัวเรือนเดียวกันแล้วแตกแยกกันแล้วครัวเรือนจะอยู่ได้ไงจริงๆแล้วคือใจของเขาแข็งกระด้างครับใจแข็งกระด้างนี้นำมาสู่การปฏิเสธสิ่งที่จะควรจะเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและเมื่อไม่เชื่อแบบนั้นเขาก็เท่ากับการปฏิเสธความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์นั่นเอง สำหรับเราหรอครับเราไม่ได้เห็นภาพแบบนั้นเหมือนสมัยของพระองค์ แต่อาจเป็นไปได้ว่าบางคนมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในสภาพที่อยู่ในบาปที่อภัยให้ได้หรือไม่นะครับใครก็ตามครับที่ปฏิเสธบ่อยๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรพระวิญญาณได้เตือนแล้วยังปฏิเสธการสำแดงของพระเจ้าในความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เนี่ย การปฏิเสธเรื่อยๆมันจะทำให้เกิดความใจแข็งกระด้างพัฒนาจนเขาเรียกว่าในที่สุดก็ปิดใจเมื่อปิดใจและสิ่งที่พระวิญญาณกำลังทำให้กับเราที่พยายามเพื่อช่วยเหลือเราก็ทำไม่ได้นะครับ หากเราตอนนี้กังวลใจว่าเอ๊ะแล้วเราล่ะอยู่ในสถานะแบบนี้หรือไม่ถ้าเรายังมีความกังวลแบบนี้แสดงว่าพระวิญญาณยังทำงานอยู่นะครับพระวิญญาณยังเปิดโอกาสให้กับเราให้เรากลับมาเขาเรียกว่ากับใจใหม่ขอการอภัยจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและวางใจในพระองค์ที่มีพระคุณต่อเราเสมอนี้ สิ่งเดียวที่ทำให้ว่าไม่อภัยให้ก็คือการอะไรครับคือใจที่เราแข็งกระด้างและปฏิเสธการกลับใจใหม่แค่นั้นเอง ถ้าเรากลับใจใหม่ต่อพระเจ้านะครับพระเจ้าสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงโปรดยกโทษบาปความอสัตยธรรมของเราทั้งสิ้นให้เรากลับมาสู่ความรักของพระเจ้าเริ่มต้นในทางที่ดีโดยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราดีกว่านะครับหนุนน้ำใจพี่น้องให้ติดตามพระเจ้าร่วมกันสวัสดีครับ